อ่ะน้องเล็กสุดน้องเล็กสุด
ไหน มา มานี่ป้ามิวอ่านให้เร็ว
หมวย น้องหมวย
ล็อตเตอร์
ลอตเตอร์อ่ะ
อ่าลอตเตอร์
ล็
อ่าของคน
ไหนลอตเตอร์
อตเตอร์จับสีเขียว
ไหนป้าถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเอามางี้อ่ะยืนคู่กัน
อ่ายืนคู่กันยืนคู่กัน เอาให้น้อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะไป
ยิ้มยิ้มยิ้มมองไม่
นี่ทางฝั่งป๊าป๊าที่ลูก
ไปไหน
อันดาป๊าป๊าอยู่นี่
ไม่กล้ายิ้มกลัวฟันใหญ่
เฮ้ยยิ้มหน่อยเตอร์
ค่ะวางเลย
อ่า ต่อไป ต่อไปใครเอ่ย น้องเอ๋ย
อ่าล็อตเตอร์จับต่ออ่ะ
ให้น้องไปจับ
อ๋ออ่าโอเค อ่ะ
วันนี้เราจะไม่คุยเยอะฮะใน YouTube คอมเมนต์มาครับ บอกว่าร้องเยอะๆหน่อยครับ คุยเยอะเหลือเกินพูดได้เลยฮะ
เอิงเอ
อ้าว
ย
เลยไปเร็ว
ไปเอาของเอยมา
เอ้ยอะไรนะ
ดาหนูได้แล้วหนู
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
อันดามานั่งอย่างนี้ค่ะลูก
ถ่ายรูปฮาน่า
เอาถ่ายรูปก่อนนะ
ให้พี่เขาสิ
ฮาน่า
ให้พี่เขาถ่ายรูป
มองหน้ากันนี่มองกล้อง
นี่มางี้ลูก นี่นี่มาฝั่งนี้
ไปเอาให้
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่
ยิ้มยิ้ม
อ่าโอเค
ยิ้ม
หันหาลุงตีเลยลูก
ยิ้มยิ้ม
หาลุงตี
โอ้ย
ยิ้ม
อ่ะต่อไป
อ่ะเอยเอยจับ เอยมาจับ
เอาให้พี่เขาไปดิลูก
เอาให้พี่เขาสิ
เดี๋ยวให้พี่เขาไปเลย
ได้ยังไหนเอยเอยได้ของใครเอ่ย inca
อ่ะอิงค่ะ
เอ้
อะไรของหนู
ยเอามาให้น้องแล้วลูก
อิงค่ะสีแดงค่ะสีแดง
สีแดงอ่ะสีแดง
มายิ้มด้วยนะ เออยิ้ม มองกล้องก่อน มองกล้องก่อน ยิ้ม
ทางนี้สิลูก
อ่าเร็วมองกล้อง
ยิ้ม
ยิ้ม
ลุงตีลุงตี
ยิ้ม เออยิ้มเห็นฟัน
ไม่ได้เหรอเห็นฟันผุค่ะ
ไอ้นั่นก็ฟันเอง
อ้าวอิงคาอิงคาให้น้อง อิงคามาจับลูก
อ่าอิงคาจับลูก
ขนมเอ่ยเลือก
เจอไหม
ได้อะไร ได้อะไรแกะไหม
อ่า
แป๊บนึง
อันดา
อ้าว
ได้ของได้กันเองเหรอเฮ้ยได้กันเองไม่ได้เหรอเอาใหม่เอา
เอาใหม่ไหมเอาใหม่
ได้ปะ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่า
อ่าไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วงั้นฉลาดนะไม่ต้องใส่เอาใส่ไปแล้วเหรอ
เอาใหม่
ไม่ใส่ดิต้องให้คนอื่นจับไง
เอาใหม่เอาใหม่จับใหม่จับใหม่
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็จะเก็บจับจิ๋มได้อันใดอีก
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้วมั้ง
อืม
ถ้าได้น้องอีกรอบนึงอ่ะ
อ่าไปเลยเสียบไก่
ใช่
เสียบไก่
ได้ของไตเติ้ล
อ่า
กล่องใหญ่ของตัวเองเอามา
มาเล่นมา
ยิ้มด้วยนะ ยิ้มด้วยนะ
มายืนตรงนั้นยืนตรงนั้นเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยิ้มมาทางนี้กล่องใหญ่จะตอนนี้
หันมางี้ลูก
อ่ะยิ้ม
อ่ะ
อ่ามาทางฟ้าเลย
ยิ้ม
ยิ้มเลยไม่มีไม่มี
อิงคาหันมางี้
ยิ้มทำหน้าดีๆ ยิ้ม นี่มองกล้องนู้น
หนึ่ง
อ้าว ต่อไป
อ่า
อิงคารับมาลูก
อ่า โคตรหนักเลยมันคืออะไร
โอ้โห ใหญ่มาก แกะดิแกะดิเราแกะดิ
ได้ของ EQ เปล่า
น่าจะของพี่
เออ ก็ต้องเอาของ
EQ
โอ้
ไปคิวสลับกัน
พี่คิวแล้ว
แลกของกัน
แกะได้เลย แกะได้นะ
โอ้ของแพรมันได้กล่องใหญ่ว่ะ
ได้นะพี่คิวแกะได้เลย
ยิ้มยิ้ม
นี่อะไรเติร์
ยิ้มนู่นกล้องอยู่นู่นลูก
เนี่ยเนี่ยมองลุงตีลูกมองลุงตี
อ่ะ
กินเลยอ่ะ
ยิ้มไม่ดีอีคิวได้ของอันดา
อ่า
อันดาเลยให้พี่แล้ว
อันดาอันดาให้พี่คิวเร็ว
หนูนี่ว่าอ่ะ
เนี่ยป๊าป๊า
อาหารมาหาป๊าป๊าหน่อยเร็ว
หนูหนูอย่าประมาณ
อันดาอีกค่ะลูกหลบหลบก่อน
นี่ค่ะ หนูเอาไปที่อื่นก่อน
ใครมีกันไกลไหมอะ
โอ้โห
อันดาเขา
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวก่อน
ได้ลูกกับลูก
เอาของ
ไป
หลบก่อน
อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีใคร.